สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Re:Zero นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้จากอนิเมะเรื่อง Re:Zero นั่นเองที่นะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับแต่เกมนี้จะเข้าค่อนข้างยากนะครับผมเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันเลยโอเคครับผมเดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะเหมือนเริ่มต้นนะครับมันให้เลือกตัวละครหรือเปล่าเกมนะผมไม่รู้นะว่าเลือกแล้วจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่าอ่านไม่ออกนะเดี๋ยวผมเลือกเอาตัวละครที่คิดว่าน่ารักน่ารักแล้วกันนะครับนะ นี่ การเดินของเกมนี้จริงแอนิเมชันมันดีกว่านี้นะครับคือตัวเกมอ่ะมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตอนเล่นนะครับเราต้องต่อ VPN ญี่ปุ่นด้วยนะครับมันก็จะลอยๆแบบนี้ <laughs> คือมันช้าหลายๆอย่างเลยนะครับจริงๆยังไม่แนะนำให้แบบเข้ามาเล่นตอนนี้นะครับนะ เนี่ยดูอันนี้ระบบการต่อสู้ในเกมนะครับแอนิเมชันการเคลื่อนไหวในเกมนี้นะครับต้องบอกเลยนะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านด้วยนะครับตัวเกมต้องใช้ในส่วนของตัว VPN ในการเข้าเล่นนะครับแล้วก็ถ้าไม่รีบแนะนำให้รอดีกว่านะครับถ้าใช้ VPN ไม่มีประสิทธิภาพนะครับมันจะค่อนข้างหน่วงนะ โจมตีไปนะครับนี่ อันนี้เป็นตัวละครที่เราเลือกมาสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center โจมตี ค่อนข้างหน่วงเลยท่านผู้ชม ไม่ได้หน่วงแบบธรรมดาด้วยนะ หน่วงแบบ delay แบบ delay มากเลย โอเค นี่ครับก็โจมตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะตัวนี้ถ้าใครไม่รีบนะครับผมแนะนำให้ตัวเกมมันเปิดเซิร์ฟเวอร์ประเทศอื่นเพิ่มเติมดีกว่านะครับเพราะว่า เขาเรียกอะไรเข้าก็ยากนะครับแล้วก็ตอนที่เล่นนะครับค่อนข้างหน่วงเลยนะในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เราได้เล่นหรืออะไรแบบนี้นะ นี่ครับมีผู้เล่นแบบมาเต็มหมดเอ้าทำไมมันจมดินไป <laughs> อันนี้มีกิจกรรม login รายวันนะครับนะเมื่อกี้เห็นว่าตัวละครมาแบบจมดินไปนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมครับมันก็สามารถเดินได้อิสระเลยนะตัวละครเริ่มต้นนะครับขึ้นอยู่กับเราเลือกใครมานะครับเราเลือกพระเอกมาหรือเลือกตัวละครที่ผมใช้อยู่อะไรแบบนี้ผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ไม่รู้จักตัวละครเลยนะครับนะ แผนที่เปิดดูได้ไหมการเล่นก็น่าจะเล่นตามตัวภารกิจนะครับให้วิ่งมาตรงนี้ มาทำการพูดคุยนะ นี่ครับ เดี๋ยวโอเคแล้วก็เลือกเนื้อเรื่องนะครับ น่าจะเล่นตามเนื้อเรื่องเนี่ยครับก็คือจะมีให้เล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น chapter 1-1 1-2 1-3 อะไรแบบนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น มาแล้วนะครับ พอเข้ามาใน map แล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ วิ่งได้นะครับตัว map เปิดได้หรือเปล่า เฮ้ย โอเค ทำการวิ่งเลยนะครับ จุด warp นี่ล่ะ แล้วกดแล้วมันคืออะไรไม่รู้นะนี่ผมไม่รู้นะว่ากดแล้วจะเป็นการต่อสู้หรือเปล่า หรือว่า <coughs> เจออะไร เป็นแค่บทสนทนาเฉยๆนะครับ วิ่งไปเลย แล้วก็ฟาร์มมอนในนี้เหรอ เนี่ยมันมีมอนให้ฟาร์มนะครับ เนี่ยเข้ามาช่วยเขาได้นะ โอ้โห เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ อินเทอร์เน็ตมีปัญหาอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวไปจัดการมอนดูนะครับ มอนมีเยอะนะ สู้กับใครเนี่ย อัปปาก้า ไม่ใช่ไอ ตัวนี้เหรอ ตีไปครับ ไม่ใช่อัปปาก้า มันชื่ออะไรแล้วผมนึกไม่ออกอะ ที่มันมึนๆอะ ช่างมันเถอะนะครับท่านผู้ชม ผมนึกไม่ออกอะ โจมตีไป เขาก็โจมตีตัวเดียวกับเรานะ โอเค มันตอนที่โจมตีอยู่มันเดินตัวละครได้ไหมเนี่ย เดินได้เอาไว้หลบอะไรแบบนี้นะครับ skill พระเอกดิ โอเค โจมตีครับ นี่มาแล้วพระเอกเรา เอ้ย เรียบร้อยครับ ชิวๆกันไปนะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในนี้จริงๆอยู่ได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราสามารถทำการฟาร์มเลเวลได้ เนี่ยทำการต่อสู้แบบนี้เลย นี่หวดไป หวดไป หวดมา2รอบแล้วนะครับ ก็ยังนึกชื่อมันไม่ออกว่ามันคือตัวอะไร <laughs> โอเค อ่ะ ตีไป นี่ครับโดน skill ไปครับผม เราตีไป ลำดับการตีอยู่กลางจอด้านบนเลยนะครับนะ ก็จะมีอันดับอยู่นะว่าของเรานะครับ ของเขาแล้วของเราหรืออะไรแบบนี้นะครับนะ นี่ครับ คือมาตีร่วมกันได้แบบมั่วๆเลยนะ คือใครตีอยู่นะ ไม่ต้องสนใจนะ คือเราสามารถเข้าไปแจมได้เลย โชกเข้าไปครับ เรียบร้อย นี่ มี monster อยู่นะครับ เนี่ยมี monster แปลกๆด้วยนะครับ อันนี้ เอ้า เราจะเดินไปข้างหน้า มันมาหวดตัวนี้แล้วอะ ตอนแรกคิดว่าจะเป็นเกมแนว action นะครับ แต่ว่ามาเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบ RPG เลยนะครับ อ่ะ ตีไป ตีไป แล้วก็มีตรงนู้นด้วยนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปฟาร์มเลเวลได้นะ ถามผมก็ค่อนข้างหน่วงนะครับ แล้วค่อนข้างหนืดนะครับ กดสกง skill ไปมันจะ delay แบบเยอะมาก delay แบบเยอะมาก ดูครับ นี่ครับโดนเข้าไปอีกหนึ่งบนท่าครับ โดนไหมโดนไหม โดนไหม โดนไป skill ครับ นี่ครับโดน2ตัวเลยนะเป็นแบบ AOE นะ แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันตีโดนได้กี่ตัวนะ มา โดนเข้าไปครับ HP เราแม่งลดรัวๆเลยว่ะท่านผู้ชม หวดหน่อยหวดหน่อย เพื่อนมาช่วยครับหวดหน่อยหวดหน่อย นี่ครับน้ำแข็งเรียบร้อย เนี่ยก็มีผู้เล่นเดินไปเดินมาวิ่งไปวิ่งมานะมีมอนให้ตีเยอะเลย อันนี้ แล้วตัวแมปมันเปิดไม่ได้เหรอ มีแอนิเมชันท่าทางต่างๆด้วยนะครับนะแล้วก็ติด reload อีกแล้วนะครับส่วนระบบภายในเกมนะ ในนี้มันดูได้ไหม อันนี้จะเป็นตัวละคร status ตัวละครนะครับเนี่ยตัวละครในเกมนี้ก็มีเยอะนะ อันนี้เป็นตัวละครหลักน่าจะสลับสับเปลี่ยนได้เลยใช่ไหม เนี่ยตัวละครหลักนะครับ แล้วก็ตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยก็มีตัวนี้ เรายังไม่มีมันดูไม่ได้ด้วยนะ มันดูไม่ได้ด้วยอะไรกันนี่ แล้วกดออกหรืออะไรแบบเนี้ยค่อนข้างแบบ ดีเลย์เลยนะครับ นี่เราก็เปลี่ยนตัวละครแล้วนะครับคือมันสามารถเลือกตัวละครลงมาเดินได้นะตอนแรกคิดว่า มันจะเลือกตัวแรกแล้วเลือกแล้วเลือกเลยนะครับตอนเริ่มเกมมันจะมีให้เลือกนะว่าเราจะเลือกตัวไหนเป็นตัวเริ่มต้นนะครับหรือว่าจะเอาเป็นพระเอกมายืนก็ได้ แล้วก็ออกไป นะครับเดี๋ยวมันก็สลับตัวละครให้แบบนี้ แล้วก็เมนูอื่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้ก็ล็อกนะครับเปิดไม่ได้นะ อันนี้ก็ล็อกอยู่ คืออ่านไม่ออกอะ ตีไม่เข้าเลยต้องรอ skill นะ แล้ว skill ก็แบบ ใช้อะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย รอใช้แล้วแต่ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ประมาณนี้แล้วกันใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ